แต่ไม่พอแค่นั้นเราไปดูข้อ สอง กันดีกว่าค่ะ ไปดูข้อ สอง กันดีกว่า ในข้อ สอง นะคะ ข้อนี้แบบใครตอบถูกเก่งเหมือนกันนะคะ Do you have these trainers in a ten? Do you have these trainers in a ten? ตอบเลยดีคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ยกมือ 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 เฮ้ย เฮ้ย ถูกทุกคนเลยอะเก่งว่ากตอบข้อหนึ่งค่ะ เพราะว่าเทรนเนอร์ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ เก่งมากเลย รองเท้าผ้าใบค่ะ รองเท้ากีฬารองเท้าผ้าใบนะคะ ซึ่งเป็นแบบ British English ค่ะ เป็นแบบ British English เอ๊ะ อย่างนี้หนูต้องรู้สินะว่า American English เขาใช้คำว่าอะไร เก่งมากค่ะ sneakers นั่นเองค่ะ sneakers นั่นเองเป็น American English ค่ะ เป็นการแบบหลอกสับขาหลอกเด็กเหมือนกันนะคะ หลายคนอาจจะไม่ทราบ แต่ห้องนี้เก่งมากๆโรงเรียนนี้เก่งมากๆ ทราบว่า trainers หมายถึงรองเท้าผ้าใบในกรณีนี้นะคะ เพราะว่ามีไซส์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็เหมือนจะเข้าไปถามคนขายว่ามีคู่นี้ไซส์สิบไหมคะ คนขายก็เลยบอกว่า I'll take a look for you เดี๋ยวดูให้นะคะ อันอื่นไม่ได้เลยเด็กๆคะข้อ สองเขาหลอกมายังไง The next train leave at eleven train นี้เกี่ยวกับเทรนเนอร์ไหมคะ ไม่ train นี้คือรถอะไรคะ รถไฟนะคะ สับขาหลอกมา อันต่อไป they all have left the gym อันนี้เป็นการหลอกว่าไงคะ เทรนเนอร์แบบไหน เทรนเนอร์แบบเป็น เออ ครูเลยคะ ครูฝึก เอ้ยเนี่ย ครูฝึก แล้วก็ เออ ครูฝึกไป ไปออกจากเอ่อฟิตเนสไปกันหมดแล้วนะคะ ซึ่งไม่ใช่อีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาเอ่อ it take more than ten minutes นะคะใช้เวลามากกว่า สิบ นาที ก็ไม่เกี่ยวข้องนั่นเอง เยี่ยมมาก ๆ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยพี่ว่าพี่อยากจะเอ่อทดสอบหนูหน่อยแล้วกัน ทดสอบหนูหน่อยแล้วกัน ว่าหนูจะรู้ไหมนะ ว่ามันจะมีภาษาอังกฤษแบบอังกฤษกับอเมริกันคำศัพท์ไม่เหมือนกันเออน่าจะเคยเรียนกันแล้ว หนูถึงตอบข้อเมื่อกี้ได้ ดังนั้นค่ะ มาเขียนหน่อยค่ะนะคะ British นะคะ British American นะคะ American อันนี้พูดถึง words นะคะ versus นะคะ